เป็นไงบ้างสองคนนี้ทะเลาะเหรอ ไม่นะยังไม่ถึงขั้นลงมือหรอกแต่บรรยากาศโคตรตึงแต่พอดูดีๆแล้วเหมือนแค่อาคาเนะน่าจะเดือดอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า สุริยะสาดแสงเหมือนจะยิ้มอยู่ด้วยนะ
พวกนายจับกลุ่มทำอะไรกันอยู่หลังเลิกเรียนกัน ทั้งๆที่ไม่ได้สังกัดชมรมอะไรแท้ๆ
ไม่มีชมรมแล้วต้องกลับเร็วด้วยหรือไงอะฮะ จะทำอะไรหลังเลิกเรียนเป็นสิทธิ์ของฉันไม่ใช่เหรอ
แล้วพวกนายมาจับกลุ่มทำอะไรกันในเวลาแบบนี้ คงไม่ใช่ว่าเจอใคร
อุ๊ย
ก็ไปเล่าข่าวลืออะไรแปลกๆหรอกใช่ไหม
ว่าแต่คนอื่นเธอเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ได้มีหน้าที่อะไรแต่ก็ยังไม่กลับบ้านเสลอชะมัดเลยพวกเราสุริยันศาสตร์แสงเองก็กำลังหาความจริงเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน จะว่าไปชมรมเธอเองก็เถอะกำลังจะถูกยุบไม่ใช่หรือไงไม่ใช่ว่าเธอเองน่ะจะเป็นคนปล่อยข่าวลือพวกนี้อย่างนั้นเหรอ
พวกนายอย่ามาทำไก่นะ ฉันรู้นะว่าคนที่จะทำอะไรทุเรศทุเรศแบบนี้
อุ๊ย
มีแต่พวกนายเท่านั้นแหละ
เชี่ย เธอจะพูดยังไงฉันก็ไม่สนใจหรอกยังไงพวกเราก็แค่ไปเจอข่าวลือในเว็บโม่งมาเฉยๆเอาไงดียูมะเข้าไปห้ามดีไหมเนี่ยฉันว่าตอนนี้เราเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้หรอกแถมเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วใครเริ่มก่อนกันแน่พอรู้ว่าทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่สังเกตการณ์จากที่พวกเราสืบมาตั้งแต่ตอนเช้า
แล้วยังไง
ก็เบาะแสมันชี้มาว่าต้นตอนะมาจากนักเรียนหญิงปีหนึ่งซะด้วยสิช่วงหลังเธอนี่นะก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมสภานักเรียนเลยด้วยซ้ำมีปัญหาอะไรกับประธานนักเรียนหรือเปล่านะฮะหรือว่าจริงๆแล้วคนปล่อยข่าวลือจะเป็นเธอมากกว่าเอ้ยพูดเฮียนี่พูดได้ไงวะไอ้สัสเดี๋ยวกูกระโดดถีบแม่งอาคานี้เนี่ยนะไม่มีทางหรอกนะ
พวกนายพูดอะไรของพวกนายกัน ฉันไม่เห็นเข้าใจสักนิด
หมายความว่าต้นตอของข่าวลือน่ะมาจากคนในห้องเธอยังไงเล่าขนาดในชั้นปี2พวกนั้นก็ยังบอกกันเลยว่ามาจากพวกปีหนึ่ง
แล้วมันเกี่ยวกับฉันตรงไหนไม่ทราบ
ถ้าเธอไม่ยอมรับแล้วก็จะให้ฉันพาคนที่ได้ยินข่าวลือมายืนยันได้ด้วยก็ได้นะ
เดี๋ยวสิ คนร้ายมันพวกนายต่างหาก ทำไมถึงมาโบยให้ฉันได้
คิดดูดีๆสิครับคนที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยกับประธานเลขาอย่างผมและพวกเราหรือคนที่ชมรมกำลังจะถูกยุบใครกันที่น่าสงสัยมากกว่าสิ่งที่พวกเราต้องการคือการเปลี่ยนแปลงโรงเรียนนี้เท่านั้น
ก็บอกว่าคนปล่อยข่าวไม่ใช่ฉันไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดือดอากาเนะอย่าเพิ่งเดือดพวกผู้หญิงมันก็แบบนี้แหละแถมตอนนี้ประธานเองก็ไม่ได้ออกมาปฏิเสธด้วยซ้ำบางทีถ้ารู้ว่าข่าวลือมาจากคนในสภานักเรียนอย่างเธอแล้วก็อาจจะทำให้มีมูลมากขึ้นก็ได้พอพูดจบสุริยันสาดแสงก็หันหลังกลับ <laughs> ควรอะไรนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยคือคนปล่อยข่าวลือคืออาคาเนะจริงเหรอวะรู้สึกเหมือนได้มาเห็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆเลยก็ไม่รู้แฮะตกลงใครกันนะที่เป็นคนร้ายอ่ะตอนนี้ฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ฉันไม่คิดว่าอาคาเนะจะเป็นคนร้ายหรอกนะเอาหน้าอย่าเพิ่งคิดมากเลยยูมะตอนนี้เราไปเที่ยวพักสมองกันก่อนดีกว่าเอ้า
เดี๋ยวก่อน
เปลี่ยนอารมณ์
Really, nigga?
<laughs> จริงด้วยคิดมากไปตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเอาเป็นว่าข่าวลือเดี๋ยวมันก็ซาไปเองแหละนั่นสินะ เย็นวันอังคารหลังเลิกงานสภานักเรียนก็เหมือนทุกวันเนาะเรากลับบ้านผมเห็นสีหน้าของเลกาแล้วดูเหมือนว่าวันนี้ไม่มีเพื่อนผู้หญิงมารอกลับบ้านพร้อมเธอเลยนะเนี่ยอาจเป็นเพราะว่าเลกาไม่อยากให้ใครมาโดนลากแห่ไปด้วยสมแล้วที่เป็นเดอะแบกงั้นเดี๋ยวผมไปยืนข้างๆเธอเองโย่เลกาจะกลับบ้านแล้วเหรอ
ก็งานเสร็จแล้วนี่
ว่าแต่เป็นไรไหมเนี่ยเธอคิดไว้ในหัวไหมว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวลือแบบนี้ออกมา
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าฉันเชื่อนะว่าเธอไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกอยู่กันไปตั้งนานแล้วนี่หว่า
ขอบคุณนะยูมะ แต่ฉันไม่อยากให้นายมายุ่งกับเรื่องนี้หรอกนะ
ให้กูยุ่งหน่อยตาเหี้ย ลุยกับกูขนาดนี้แล้วมึงยังจะกีดกันกูอีกเหรอไอเด็กนี่ดื้อจริงๆเดี๋ยวตีเลย
ถ้าฉันทำเป็นไม่สนใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคนรอบตัวฉันเอาแต่โวยวายขึ้นมา จะยิ่งต้องใช้เวลานานเข้าไปใหญ่กว่าจะทำให้คนเลิกสนใจได้ แล้วอีกอย่างนายเองก็อาจจะโดนร่างแหไปด้วยก็ได้ ฉันไม่เป็นไรหรอกนะเรื่องแค่นี้เอง
โอ้ยไอ้เชี่ยนี่ปัญหาเกิดก็ต้องช่วยกันแก้สิวะฉันก็รู้นะว่าเธอแข็งแกร่งมากแต่ว่าถูกข่าวลือแบบนั้นโจมตีทุกวันน่ะไม่ว่าใครก็ต้องคิดมากกันทั้งนั้นแหละเดี๋ยวจะเป็นซึมเศร้าเอานะเดี๋ยวลำบากไปหาจิตแพทย์อีกเหนื่อยนะเว้ย
นายเนี่ยใจดีกับฉันเสมอเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้เองแต่ถ้าตอน
<laughs> เป็นเหอะเป็นเหอะไอ้กูได้รับบทพระเอกบ้างไอ้เหี้ยนี่รายการจะไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหมเนี่ยนี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วข่าวลือพวกนี้แทนที่จะหายไปแต่กลับขยายวงกว้างถึงกระนั้นเลกาก็ไม่ได้สนใจอะไรยังคงใช้ชีวิตในโรงเรียนต่อแต่ด้วยความอดทนของเลกาพอเห็นท่าทีนิ่งเฉยไม่สนใจของเลกาแล้วสุดท้ายผู้คนก็ตัดสินใจว่าเรื่องนี้เป็นแค่ข่าวโคมลอยในที่สุดความพยายามของเลกาก็สำเร็จแล้วสินะข่าวลือพวกนี้เนี่ยเป็นแค่เรื่องแต่งสินะก็ใช่เดี๋ยวสิพวกเหี้ยพวกมึงมันโง่ไอ้สัตว์ ข้อความเข้าอะไรวะกดเปิดดูก็ต้องตกใจอะไรอะ เชี่ยอะไรวะเนี่ยรูปนี้หมายความว่าไงกันนะรูปจริงเหรอไม่ใช่เฮียเลกาอ้วนกว่านี้ถึงจะเห็นแค่ข้างๆก็เถอะแต่นี่มันรูปเลกาชัดๆเลยอะไม่เมื่อวานกูเพิ่งกลับบ้านกับเลกาเองไอสัตว์ไม่มีทางแต่เลกาอาจจะออกไปตอนมืดก็ได้นะมึงไม่ใช่ไอ้เฮียกูไม่เชื่อหรอกกลับบ้านไปแล้วยังใส่ชุดนักเรียนออกมาอีกก็จริงของนายว่าแต่ไอเชี่ยนี่เป็นใครกันเนี่ยยังกับตัวร้าย NTR ดิโดจิน <laughs> คนเหี้ยเลยสัตว์ไม่รูป AI เจนก็รูปตัดต่อแหละฝีมือการตัดต่อแม่งโคตรตึงเลยอะแต่ลงมือด้วยเจตนาร้ายแบบนี้2 ครั้งจะไม่มีผลถึงตัวคนทำเลยหรือยังไงเหรอระหว่างที่พวกเรากำลังคุยกันเลกาก็เดินเข้ามาในห้องดูเหมือนว่ามีคนที่ได้รับรูปเหมือนผมส่งข้อความไปบอกเธอพวกเราทุกคนต่างก็จ้องไปที่เลกาในสายตาเดียวกันเลกาไม่ได้พูดอะไรออกมานี่ ไม่ต้องอดทนแล้วเลกาไปปรึกษาคุณครูดีกว่าแบบนี้มันจะมากเกินไปแล้วนะ ใช่ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็มันหนักกว่าเดิมแน่นอนเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้ฉันไม่สนใจหรอก
ไอ้เชี่ยกูทนไม่ไหวแล้วนะมึงสนใจหน่อยเหอะไอ้เหี้ยมากกว่านี้กูเริ่มโกรธแทนมึงแล้วนะไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยไม่ได้นะเลกาครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนแล้วนะ
เข้าใจแล้ว ฉันจะหาทางทำอะไรสักอย่างเอง
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ว่าจะมีคนเริ่มเชื่อแล้วแน่ๆ
แย่แล้วยูมะ ตอนนี้พวกสุริยันสาดแสงกำลังปลุกระดมให้โหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจเลกะ
ไอ้เหี้ยซุปก้อนอีกแล้วเบื่อมึงจริงๆอะตอนนี้ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วประธานนักเรียนที่ถือเป็นตัวแทนของนักเรียนทุกคนแต่นี่ประธานคุโรมิยะกลับมีข่าวลือเสื่อมเสียออกมาไม่เว้นแต่ละวันทำอะไรกันอยู่พวกเราน่ะเหรอ ก็แค่ช่วยเหลือนักเรียนทุกคนในโรงเรียนนี้อย่างไงเล่าคืนเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็คนจากข้างนอกจะบอกว่านักเรียนในโรงเรียนของเราเป็นยังไงตอนนี้พวกครูเองก็เริ่มเคลื่อนไหวกันแล้วครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นแต่มีถึงหลักฐานเป็นรูปด้วยสุดท้ายความจริงก็คือความจริงโรงเรียนของพวกเรากำลังเสื่อมเสียชื่อเสียงข่าวลือพวกนั้นเป็นปลอมชัดๆคนที่กำลังเสียหายอยู่ตอนนี้คือเลกะนะพวกเราทุกคนต้องช่วยปกป้องนางไม่ใช่หรือไงอะข่าวลือหลอกลวงอย่างนั้นเหรอ <laughs> แล้วรูปนี้จะว่ายังไงนั่นมันรูปตัดต่อชัดๆมันไม่มีทางอยู่แล้วที่เลกาจะไปทำอะไรแบบนั้นได้นายแน่ใจได้ยังไงกันน่ะอีกอย่างหนึ่งนะนายเป็นสมาชิกสภานักเรียนถือว่าเป็นพวกเดียวกับคุโรมิยะเลกะคำพูดแบบนั้นน่ะมันเชื่อใจไม่ได้หรอกจากนั้นก็เกิดเสียงนินทามากมายจากผู้ชมรอบข้างโอ้แบบนี้พวกเดียวกันก็ช่วยปิดข่าวอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้ยหลักฐานขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมรับอีกจะบ้าแล้วกูคินวะอยากเชื่อเลยว่าประธานคุโรมิยะจะทำแบบนั้นจริงๆอะทำไมทุกคนถึงเชื่อข่าวลือโง่ๆแบบนี้วะเฮ้ยเจอแบบนี้มันเริ่มเถียงไม่ออกแล้วนะสินะเงียบแบบนี้แสดงว่าข่าวลือนะมันต้องจริงบ้างแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อ๋อเงี้ยมันไอพวกนี้แม่งหวยประธานนักเรียนโง่ปะวะเฮียโอ้โห หลอกแดกประชาชนแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนอะรีบพูดอะไรสักอย่างอะไรก็ได้ จากนั้นหลังของผมก็ถูกเตะมาว่า
ขอบคุณมากนะยูมะที่ช่วยพูดปกป้องฉัน
แต่ว่า
ไม่ต้องห่วง ที่เหลือฉันจะเป็นคนจัดการเอง ฉันขอพูดตรงนี้เลยก็แล้วกัน รูปพวกนี้เป็นแค่รูปตัดต่อเท่านั้นแหละ
เธอคิดว่าพูดแค่นี้แล้วคนจะเชื่อง่ายๆหรือยังไงกัน
ฉันไม่เคยไปที่แบบนี้สักหน่อย แถมรูปพวกนี้ดูยังไงก็แค่รูปตัดต่อชัดๆ เทคนิคตัดต่อก็ไม่เนียน ที่สำคัญที่สุดเลยนะ ที่ผูกผมของฉันอยู่ทางซ้ายต่างหาก
เอ๊ะจริงด้วยลูกมันอยู่ทางขวานี่นะ <laughs> ไอ้สัตว์มึงเชื่อเพราะที่คาดผมเนี่ย <laughs> ไอ้เฮ้ย
ขมับแม่ง
เรื่องแค่นั้นเธออาจจะสลับไปผูกอีกข้างหนึ่งก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ถ้าจะปลอมตัวโดยแค่ผูกผมอีกข้างหนึ่งเฉยๆ ฉันคงเปลี่ยนชุด หรืออย่างน้อยก็น่าจะใส่แมสไปแล้วล่ะ
จริงด้วยถ้าไม่อยากให้ใครจับได้ก็ใส่หมวกหรือใส่หน้ากากปิดหน้าไปเลยดีกว่า <laughs> ผมเป็นเหี้ยอะไรกัน อะไรของพวกมึงเนี่ย เธอสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือเปล่าว่าเธอไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลย
เรื่องนั้นฉันเองก็ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนจะมาพิสูจน์ได้เหมือนกัน แต่ในทางกลับกันข่าวลือพวกนั้นเองก็ไม่มีหลักฐานอะไรเหมือนกันว่าเป็นเรื่องจริง
ไม่ว่าเธอจะพูดยังไงก็เถอะพวกเราไม่เชื่อใจเธอแล้วเรื่องของมึงไอ้เหี้ยมึงเลกามันทำขนาดนี้พวกมึงเสือกโง่ไปเชื่อไอ้สุริยันศาสตร์แสงที่บอกว่าศัตรูแม่งเป็นเครื่องดื่ม
มึงควายหรือมึงควายดิ
ไอ้เหี้ พวกเราต้องการให้เธอลงจากตำแหน่งประธานนักเรียนเดี๋ยวนี้เลย มึงอยากเห็นโรงเรียนชิบหายเลย
ฉันไม่ได้มีหลักฐานอะไรว่าฉันไม่เคยทำแบบในข่าวลือ แต่อยากให้ทุกคนตัดสินด้วยตัวเอง ว่าฉันเป็นคนที่เหมือนในข่าวลือหรือไม่
ไร้ยางอายที่สุดทั้งที่มีข่าวลือขนาดนี้แล้วยังหน้าด้านเป็นประธานนักเรียนต่อไปอีกอย่างนั้นหรือ
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เพราะแบบนั้นทุกคนช่วยเชื่อใจฉันไปจนถึงที่สุดได้ไหม
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับประธานเลกะ ต้องเชื่ออยู่แล้วใช่ไหมพวกเราสมแล้วที่เป็นเลกะไม่ว่ายังไงก็เป็นประธานนักเรียนที่ดีที่สุด <laughs> อย่างนี้นี่เอง หวานล้อมได้ดีสมกับเป็นประธานนักเรียนแต่ไม่ว่ายังไงพวกเราก็จะเสนอชื่ออธิปรายไม่ไว้วางใจเธออยู่ดีถึงตอนนั้นแล้วค่อยให้นักเรียนทั้งหมดเป็นคนตัดสินเอาแล้วกัน หลังจากพูดจบสุริยันสาดแสงก็ถอนตัวกลับกันหมด
พูดได้ดี
มึงใครเนี่ย
เลกะ
มึงไม่ออกมาช่วยเลยได้สัตว์เดี๋ยวกูตีเลยเปข่าวไม่ดีนั้นมักจะแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วแต่พอแก้ไขข่าวเมื่อไหร่แล้วก็มันจะไปได้ไม่ไกล ผลจากรูปภาพและการเคลื่อนไหวของกลุ่มสุริยันสาดแสงนั้นทำให้การโหวตนโยบายใหม่ของเลกาถูกเลื่อน พวกเราไม่เห็นด้วยกับนโยบายปฏิรูปชมรมสภานักเรียนอยู่แล้วชมรมแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วนี่จริงด้วยจริงด้วยถอนคุโรมิยะเลกากันเถอะเพื่อปกป้องชมรมเราไอ้พวกเฮีย
ดูกลุ้มใจเชียวนะยูคุง
อุ้ย รุ่นพี่ไม่ได้เจอกันนานเลยคิดถึงรุ่นพี่จัง
เวลาแบบนี้มันต้องดีใจจังที่ได้เจอสาวสวยแบบรุ่นพี่ ความเครียดหายเป็นปลิดทิ้งเลย
<laughs> มีรุ่นพี่นี่แม่งตัดอารมณ์กูทุกกรณีไอ้สัตว์กำลังเครียดถ้ามันง่ายขนาดนั้นเรื่องก็จบไปแล้วล่ะครับรุ่นพี่
ตั้งหากล่ะ กำลังกังวลเรื่องของเรเรสินะ ฉันมีวิธีแก้เครียดดีๆด้วยล่ะ อยากฟังหรือเปล่า
ไหนแบบไหนล่ะครับ
นี่ไง
อะไรจากนั้นรุ่นพี่ก็เอานมสตรอเบอรี่หวาน140 <laughs> รุ่นพี่มึงยังไม่ทิ้ง character เฮียนี่อีกเหรอไม่ใช่นะครับรุ่นพี่ถ้าแดกนมสตรอเบอรี่ไปจะเครียดเพราะความอ้วนเนี่ยแหละ
อะไรกันเล่า ปัญหาแบบไหนนมสตรอเบอรี่ก็แก้ได้ทั้งนั้นแหละ ดื่มๆเข้าไปเถอะน่า
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
สมแล้วที่เป็นรุ่นพี่มายะ มาทีไรอารมณ์กูบิดทุกทีแต่พออยู่ด้วยแล้วสบายใจขึ้นมากเลยอะ
นี่ยูคุง รู้หรือเปล่าว่าคนที่ชนะที่แท้จริงน่ะคือคนที่ยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายนะ
ปัญหาเข้ามาไม่หยุดเลยนะ
ใช่
วันนี้ฉันเองก็เห็นประธานชมรมทำขนมออกมารวบรวมรายชื่อเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยไอ้อีนั่นนะ แล้วเลกะเธอคิดไง
ถ้ามาขนาดนี้แล้วพวกนั้นคงไม่น่าหันมาจับมือกับเราง่ายๆแล้วล่ะ
ก็จริง
คงมีแต่ต้องตัดสินด้วยการโหวตนั่นแหละ ว่าฝั่งไหนจะชนะ
โอ้ยเหี้ยถ้าแพ้นี่ชิบหายแล้วโรงเรียนที่เนี่ยถ้าได้ความเห็นของอาคาเนะขึ้นมาการปฏิรูปก็คงจะดีนะ
เอาล่ะ ตอนนี้พวกเราก็นับคะแนนเสียงกันเสร็จสิ้นแล้ว
อ้าว ผลโหวตเป็นที่แน่นอนแล้ว
ผลที่ออกมาคือ นักเรียนเกินกว่า 60% ของโรงเรียน ไม่เห็นด้วยที่จะให้เลกะเป็นประธานนักเรียนต่อไป
เฮ้ย จริงปะเนี่ย 60เลยเหรอ พวกมึงเชี่ย
เพราะงั้นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปจะขอปลดคุโรมิยะเลกะ และขอแต่งตั้งคาตาโอกะคาซึมะเป็นรักษาการประธานนักเรียนแทนจนกว่าจะมีการเลือกตั้งประธานนักเรียนครั้งต่อไป
ฮะจริงปะเนี่ย